100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Econ News Update
10:10 นะคะ กลับมาคุยกันต่อ Econ News Update ค่ะสำหรับช่วงนี้เรามาดูภาพของการลงทุนในตลาดไทยกันนะคะ เมื่อวาน SET Index เราปิดบวกได้นะคะ 5 จุดกว่าๆมาปิด 1,190 จุดมูลค่าซื้อขายนี่คือ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวๆไม่ถึง 30,000 ล้านแล้วนะ หลายวันแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามาดูภาพของเช้าวันนี้นะคะ ก็ปรากฏว่า SET Index ก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ บวกลบไปไม่ถึง 1 จุดก็ยังที่เดิมค่ะ แถวๆเมื่อวานนี้นะคะ 1,189 จุดค่ะ และตัวหุ้นบ้างนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีแรงซื้อเดลต้าที่ช่วยหนุนเซ็ตขึ้นมาบวกปิดบวกไปได้นะคะ แต่ว่าเช้าวันนี้ปรากฏว่าราคาหุ้นของเดลต้าถูกขายลงมานะคะ เช้านี้ราคาเดลต้าปรับลง2บาท25 สตางค์นะคะ มาอยู่ที่71บาท25 สตางค์ค่ะ อันดับ 1 หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 เป็น K-Bank ค่ะ เช้านี้ราคา 163 บาท ปรับลง 50 สตางค์ อันดับที่ 3 คือปตท.ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 32บาท50 สตางค์ อันดับที่ 4 คือปตท.สผ.พิเทพ 119บาท50 สตางค์ บวกมา1บาท50 สตางค์ค่ะ ส่วนอันดับที่ 5 คือตัว SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ 125 บาท ไม่เปลี่ยนแปลง อันดับที่ 6 CPM ค่ะ 49บาท25 สตางค์ ปรับลง 50 สตางค์ BDMS ตามมานะคะที่ 26บาท60 สตางค์ วันนี้บวก 20 สตางค์ค่ะ BBL วันนี้ราคายังไม่เปลี่ยนแปลงที่ 149 บาท และ Home Pro นะคะ ซึ่งมีการซื้อหุ้นคืนเมื่อวานนี้นะคะ8บาท25 สตางค์ วันนี้ปรับลง 15 สตางค์ และปิดท้ายอันดับที่ 10 คือ CPALL ค่ะ 50บาท25 สตางค์ วันนี้บวกมา 25 สตางค์ค่ะ
หุ้นไทยเหมือนยังคงต้องรอหลายปัจจัยนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นเวลา 2 เมษายนเรื่องของภาษีของสหรัฐและ 3 เมษายนต้องรอติดตามว่าถ้าทรัมป์เขากลับมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปวางแผนกลยุทธ์การลงทุนกับคุณ Suchate Suk แท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing สายงานตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับคุณ Suchate สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิงครับสวัสดีคุณนงวดีสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับก่อนอื่นก็เรียนเพื่อนนักทุนก่อนว่าเหลืออีกวันเดียวนะฮะคือวันที่ 28 นะฮะเสร็จแล้วก็ข้ามไปจนถึงวันที่ 31 นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยนะฮะที่เป็น ทำให้ปริมาณการซื้อขายมันน้อยลง ทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปริมาณการซื้อขายมันน้อยเนี่ยมันหมายว่าความสนใจของนักทุนเนี่ยมันต่ำนะฮะวันนี้พอมันต่ำเนี่ยโอกาสของการที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างลำบากแต่วันนี้มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คืออันแรกก่อนกลุ่มอุตสาหกรรมในแง่ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวหุ้นว่าวันนี้เนี่ยนำโดยเดลต้า KCE แล้วก็ตัวฮานานั้นเป็นลักษณะของการปรับตัวลงทั้งหมดนะแต่การปรับตัวลงก็เป็นการปรับตัวลงช่วงแคบๆนะในขณะที่แคลคอมนะฮะแคลคอมที่มีคนดูแลอยู่เนี่ยเอาขึ้นมา15สตางค์นะก็ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง ASL มองเส้นเด็กเนี่ย1180นะจะเป็นจุดรับที่สำคัญถ้า1180เอาไม่อยู่เนี่ยแต่ตอนนี้เราปิดไปอยู่ที่1190นะ10จุดถ้าไม่อยู่เนี่ยนั่นหมายถึงว่าตลาดเนี่ยขาดความ กระวนกระวายที่จะเก็บหุ้นละนะจะมีลักษณะของการย่อตัวลงไปต่ำกว่า1180เนี่ย ตลาดก็จะให้แนวโน้มของการทิศทางขาลงในระยะแคบๆนะในวัน2วันเนี่ยนะระมัดระวังหน่อยครับว่าถ้าตลาดหลุดลงไปถึงระดับ1170นั่นหมายถึงว่าตลาดพลิกค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสถานการณ์ขณะนี้ในเอเชียเนี่ยโดยส่วนใหญ่ติดลบนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไล่ซื้อหุ้นมากนักเข็นหุ้นบางตัวเขียวๆอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวพอช่วงสายๆบ่ายๆหน่อยเนี่ยจะอ่อนตัวลงได้นะครับจุดรับที่สำคัญของอินเด็กซ์ครับ1180 1165นะครับ ตัวหุ้นฮะพระราม9นะพระราม9นั้นเป็นหุ้นที่เมื่อวานนี้พยายาม reverse กลับนะครับ20 บาท 80 ตังค์บวกไปได้แค่20 ตังค์เป้าหมายเขาเกือบผมคิดว่าราคาเขาลงมาจากระดับราคาประมาณ28 บาทนะฮะราคาลงมาจาก28 บาทถ้าเขาเอาขึ้นไปที่ระดับราคา22 บาทก็ไม่น่าจะน่าเกลียดอะไรนะฮะ22 บาทนะแนวต้านอีกทีหนึ่งก็ไป25 บาทเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคงจะต้องดูการ rebound เล่น rebound ฮะหุ้นตัวนี้เล่น rebound ได้จุดรับที่สำคัญล่ะจุดรับเนี่ยเขาเคยลงไปอยู่ที่ระดับต้นๆเนี่ยที่ระดับ19 บาท 50 ตังค์นะ19 บาท 50 ตังค์คิดว่าเอาอยู่นะครับในแง่ของตัวจุดรับของพระราม9นะครับตัวต่อไปนั้นเป็นหุ้นของ CPALL ตัวนี้เล่นง่ายฮะ ต่ำกว่า50ซื้อนะพอเกิน53 55ถูกแรงขายละนะฮะในแง่ของตัว CPALL จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกรอบนะฮะเกือบทุกรอบโอกาสยังช่วงนี้ยังไม่ใช่โอกาสของการขึ้น60 บาทเป็นเพราะว่าสถานการณ์ของเนี่ยวันที่2เนี่ยนะฮะวันที่2ที่จะเรื่องภาษีเนี่ยจะกดดันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่2 3 4เนี่ยในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เนี่ยให้ระมัดระวังการอ่อนตัว True ครับเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ทีมงานทำได้เก่งมากนะครับไม่ยอมลงนะฮะขึ้นทุกวันนะ จะให้ลงก็ไม่ยอมลงนะฮะ11 บาท 80แล้วฮะขึ้นมาจากระดับราคา ขึ้นมาจากระดับราคาประมาณ10บาทนะขึ้นมายืน11บาทตอนนี้เมื่อวาน11บาท40ตอนนี้11บาท80แล้วเป้าหมายฮะเอาราคาเดิมที่เคยขึ้นไปแตะเนี่ยเอา12บาท50ก่อนแล้วกันอีกอันหนึ่งที่เคยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยคือประมาณ13บาท20ตังค์นะแต่เอา12บาท80ก่อน12บาทเนี่ยนะตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยใกล้ๆบริเวณ12บาทจะมีแนว ทดสอบกำลังใจ12บาท50เป็นแนวที่จะมีคนเข้ามาฮึกเหิมหรือเปล่าระมัดระวังนะฮะจะติดที่12บาท50กันตัวต่อไปเป็น TTB ครับ เป็นลักษณะทรงๆตัวนะครับเป็นลักษณะทรงๆตัวบาท94สตางค์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคาปริมาณการซื้อขายอาจจะบางลงไปฮะ บาท90ปลอดภัยนะบาท98 2บาทเป็นจุดขายครับตัวสุดท้ายนั้นเป็นแบมนะเป็นแบมนะ6บาท35สตางค์หุ้นตัวนี้อย่างที่กราบเรียนนะฮะต้องเล่นตอนที่ ทุกอย่างมันดีนะรอบนี้เนี่ยแบมถ้าอยากจะเล่นเนี่ย6บาท15ตังค์6บาทนะฮะ6บาทเล่น rebound 6บาทเล่น rebound เพราะ6บาทนี้เป็นจุดต่ำมากนะเป็นจุดต่ำเคยลงไปต่ำสุดนี่5บาท50นะเคยลงไปต่ำสุด5บาท50จุดต้านตัวบนฮะ เคยขึ้นไปทดสอบที่ระดับ7บาทนะ7บาทนะเคยทดสอบระดับ7บาทก็โอเคฮะนะก็เล่นแต่มันเสี่ยงหน่อยฮะช่วงนี้แบมนะแบมไม่น่าเล่นในช่วงนี้ขณะนี้ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยบวกไป253แต่ญี่ปุ่นลง353ไต้หวันลง291ออสเตรเลียลง53เกาหลีลง24ฟิลิปปินส์ลง14นะฮะอินโดนีเซียลงอินโดนีเซียบวกละ 0.75 ตลาดหุ้นไทยบวกมาแค่2จุดเท่านั้นเองนะ 2.12 จุด ประมาณ 2.65 2.65 ฮะนะฮะเพราะนั้นก็คงเป็นการขยับในทิศทางที่แกว่งราคาหุ้นช่วงแรกนั้นเดลต้าอ่อนตัวเนี่ยนะครับระมัดระวังจุดรับที่สำคัญของเดลต้าตัวต่อไปนั้นจะอยู่ที่ระดับ68บาทนะตัวที่2ปตทฮะซื้อคืนยังไงก็ตามเนี่ยปตทจะถ้าผ่าน33บาทขึ้นไปได้ถือว่าเก่งนะก็ราคาเต็มฮะCPO ระกับราคา53บาทฮะ ตัวนี้นะฮะ CCET ระมัดระวังหน่อยนะฮะเวลามันลงหนักนะฮะเวลาแคลคอมลงเนี่ยคนทำ ไม่ได้โหดฮะแต่บางทีทำแล้วก็ไม่ดูเวลาฮะนะ กระชากขึ้นมาเสร็จแล้วก็พอไปติดแล้วก็ทุบๆลงล่างระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะราคาหุ้นเหมือนดูเหมือนกับ ถูกกระทำถูก เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะฮะราคาหุ้น6บาทลากไปลากมาได้นะฮะขึ้นไปขึ้นลงได้คนเล่นชอบสนุกสนานนะ KBank ครับ ใกล้เคียงบริเวณเราเป้าหมายเราแล้วนะฮะ165บาทนั้นเพิ่มความระมัดระวังอย่าซื้อเพิ่มนะฮะอย่าซื้อเพิ่มเลยนะอมตะครับ ในแง่ของนิคมอุตสาหกรรมเป็นลักษณะทรงๆตัวครับแนวต้านที่อมตะที่เป็นอยู่นั้นอยู่ที่ระดับ22บาทถึง22บาท50ตังค์ไทยพาณิชย์125บาท ไทยพาณิชย์เล่นมา4เดือนแล้วฮะ125บาทเนี่ยนะฮะไม่ไปไหนนะแต่ก็โอเคฮะถ้าใครชอบใครรักก็ซื้อได้นะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะสู้ตัวกสิกรไม่ได้ซื้อ150มา165บาทหน้าตีหน้าตีกสิกรเนี่ยไทยพาณิชย์ไม่ยอมไปนะในขณะที่เดียวกันแบงก์กรุงเทพก็คล้ายกันฮะ149บาท50ตังค์ก็150บาทเนี่ยยังไม่ขึ้นไป155เลยนะฮะ BDMS ครับเมื่อวานนี้นะฮะ22บาท40วันนี้22บาท70แล้วครับวันนี้อาจจะได้เห็น22บาท90นะฮะแล้วก็อย่าไปซื้อตรงที่23บาท23บาท50แล้วกันนะตรงนี้ไม่ซื้อก็รอไปรอบหน้า WSA ราคาหุ้น3บาท56ตังค์ก็แกว่งตัวช่วงแคบครับยังโอกาสขึ้น4บาทยากเพราะเอาลูกขายนะแอดวานซ์ครับ274ครับตลาดแกว่งตัวนะครับแกว่งตัว274ก็ราคาเป้าหมายตอนนี้ถ้าเล่น PE แล้วเราเล่นด้วยแพงหน่อยก็ได้200 300ถ้าเล่น แพงน้อยหน่อยนะก็ได้280นะก็นั้นเหลืออีกประมาณแค่6บาทเท่านั้นเองนะก็ระมัดระวังหน่อยครับตลาดแกว่งนะครับอย่าพึ่งผีผามมากนักถ้าอยากเล่นอีกทีหนึ่งเนี่ยช่วงบ่ายๆดูตลาดในยุโรปอีกทีหนึ่งนะฮะหุ้นที่ผมคิดว่าวันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจ ผมสนใจหุ้นตัว วันนี้นะฮะถ้าเป็นหุ้นวันนี้อยากสนใจตัว CPO ครับวันนี้อยากสนใจตัวแบงก์กรุงเทพนะครับแล้วก็อยากสนใจตัวสุดท้ายคือ BDMS ครับมีเรื่องแปลกใจอย่างหนึ่งคือตัว CPN ตัว CRC แล้วก็ตัว Centel นะ3ตัว C เนี่ยนะฮะ3ตัว C เนี่ยเครือเดียวกันหมดเนี่ยแต่มีลักษณะอ่อนตัวฮะคงจะต้องใช้กลยุทธ์ของการถอยรับลงล่างครับผมครับโอเคหมด
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับคุณ Suchate Suk แท้นะครับให้แนวรับเซ็ตวันนี้ 1,108